มาแล้วนะคะวันนี้ก็เป็นงาน เลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่ของน้องๆนะคะ ที่รักของแป้งทุกคนนะคะ น้องอ้ำน้องนุ่น น้องแอน น้องแอฟ น้องนัทมีเรีย ต่อธนภพ แล้วก็ใครอีกอ่ะ เจอกันได้นะคะว่ามีใครบ้างนะคะ นนกุลก็มา ป๊อป
มหาเศรษฐีมาแล้วค่ะ
พี่แอนครับเชิญเดินหน้านิดนึงครับ พี่แอนผู้เสียสละทุกอย่าง รอวันนี้เป็นชิ้นสุดท้าย ถ้าพี่แอนไม่ได้หนึ่งล้านก็หนึ่งร้อยนะ ชิงร้อยชิงล้าน กล่องสุ่มชิงร้อยชิงล้านและพี่แอนทองประสมได้รางวัล หนึ่งล้านบาทครับ ผมบอกให้นะ ชื่อพยางค์เดียวด้วย สวยมาก
อ๋ออ่านเหมือนกันอีก
เจ้าของกระเป๋าใบนี้ก็คือ
คือ คือ
แสดงความยินดีกับ คุณน้ำพัชราภา ดูหน้าพี่แอน
พี่
คุณแป๊ะ
เย้
สองแสนบาท โอ้โห
พี่ดูนะสิ
พี่จับจับต่อไปครับ
ช่วยฉันสักที เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึก จิตใจมันอ่อนไหว อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไง จากคำพูดวันนี้เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็รับ ฟังทุกอย่างทุกถ้อยคำความฝันแต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจพรุ่งนี้ เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าถึงว่าขอได้ จะทำเช่นไร กอดฉันไว้
พี่ฮะ ขอบคุณครับ เห็นพี่ด้วยใช่ไหมครับ